พูดไป
ปลาทูเค็มค่ะนี่ค่ะ อันนี้ปลาทูมันนะคะ กินแล้วอร่อย ไปตำเครื่องแกงได้นะคะ
แม่แอนนาขายปลาทู
จ้า ปลาทู อันนี้ปลาทูมัน นี่ปลาทูเค็ม
ขายทั้ง ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งตัว ขายทั้งปลาทู
จ้า ขายทั้งตัวด้วย ไม่แพงหรอกค่ะ ปลาทูถุงละ 50 แต่ว่าขายตัวนะ ชั่วคราวนะ ชั่วคราวนะ 5 บาท กลางคืน 20 เอาแบบไหนก็เอานะคะ
เออ เอาแบบไหนก็เอา ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี ขายหมดทุกอย่าง อ่ะ นายแล้ว เอาตังค์มาซื้อปลาทูเค็ม
มาช่วยแม่หน่อยลูกเอ้ย
ขายดีไหม
ขายดีอยู่จ้า
พอได้เนาะ
ลองกีตาร์ห้องลบปีหน้าเป็นโควิดเจ็บเด้อ อันใครโควิดเต้ใครเบิดของห้าง
เอ๊ะ โควิดเองก็คลายเองก็ระวัง จ้า โคลนจะให้
เราก็ใส่หน้ากงหน้ากากเหมือนกันเลย
อ่ะ เอาสองถุง หนูเอาไปให้คุณยายแอนนา
กับอันนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะ ลูกถือจ้ะ อันนี้มัน เออ ถูกแล้วลูก ถืออย่างนี้ลูก เออ ไป ขอบใจลูก ขอบใจนะ เรียนเก่งนะลูกเด้อ
เรียนเก่งแล้วครับ